ไปดูกันที่ธุรกิจของศูนย์การค้ากันบ้างนะครับ ซึ่งทางสมาคมศูนย์การค้านะครับบอกว่าปีนี้สามารถที่จะเติบโตได้ตามเป้าที่วางไว้ แต่ว่าในปีหน้านะครับจะมีการปรับลดการลงทุนเนื่องจากว่าผลตอบแทนการลงทุนในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาปรับตัวลดลงครับ โดยคุณวัญญาจิราธิวัฒน์นะครับนายกสมาคมศูนย์การค้าไทยนะครับก็บอกนะครับว่าการใช้จ่ายในศูนย์การค้าของประชาชนในช่วงเดือนตุลาที่ผ่านมาในภาพรวมไม่ได้ลดลงนะครับ เชื่อว่าในปีนี้ธุรกิจศูนย์การค้าก็ยังมีโอกาสเติบโต สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเป้าหมายที่วางไว้ ส่วนยอดการจับจ่ายสินค้านะครับยังคงใกล้เคียงกับเป้าที่วางไว้ อย่างไรก็ตามนะครับในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานะครับก็พบว่าธุรกิจศูนย์การค้าที่มีการลงทุนในแต่ละปีรวมกว่า เจ็ดหมื่น ถึง หนึ่งแสนล้านบาทนั้น สร้างผลตอบแทนลดลงจากเดิม สิบสองถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้เหลือเพียง เจ็ดถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับทำให้ระยะเวลาการคืนทุนต่อโครงการเพิ่มจากเดิม หกถึงเจ็ด ปี เป็น หกถึงสิบ ปีจึงจะคืนทุน ซึ่งมีปัจจัยทั้งจากเศรษฐกิจโลก เศรษฐกิจในประเทศ ต้นทุนสินค้าเพิ่มขึ้น รวมถึงกำลังซื้อผู้บริโภคที่ลดลงนะครับ ทำให้ในปีหน้า ก็คาดว่าจะมีเงินลงทุนในศูนย์ธุรกิจศูนย์การค้าลดลง เหลือเพียงประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านบาท คุณวัญญานะครับยังบอกนะครับว่าสมาคมศูนย์การค้าต้องการให้ภาครัฐพิจารณาลดภาษีนำเข้าสินค้าแบรนด์เนมครับเพื่อเพิ่มการใช้จ่ายของนักท่องเที่ยวต่างชาติ รวมถึงนักช็อปชาวไทย ที่แต่ละปีขนเงินไปซื้อสินค้าแบรนด์เนมในต่างประเทศถึง ห้าหมื่น ล้านบาท โดยเชื่อว่าการลดภาษีนี้จะเพิ่มรายได้เข้าประเทศไม่ต่ำกว่าปีละ สามหมื่น ล้านบาท ซึ่งช่วง สาม ปีที่ผ่านมาก็มีการเสนอไปแล้วนะครับ แต่ว่ายังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนนะครับ